สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง mindknight นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Foundation นะครับ ประมาณนี้ โอเค เริ่มกันเลย หมดสบายๆนี่แหละ เล่นผ่อนคลายผ่อนคลายไป อ่ะ เอาแบบนี้เลยกัน ชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้าน นินจา โอ นับ ไป เอาละ เอาตรงนี้ก่อนนี่ก็แล้วกัน อืม เข้าใจแล้ว ตรงนี้ ที่พักพิงคนงาน เอาตั้งไว้ขอบๆดีกว่า มาสร้างโรงตัดไม้ เดี๋ยวจะแยกเป็นโซนอาศัยอยู่ริมริมน้ำ โซนทำงานเอามาลึกเข้าไปในป่า เอาลึกเข้ามาข้างใน ประมาณนี้ ลงตัดไม้เสร็จแล้ว ให้ระบายสีพื้นที่ป่า ค่ายปลูกป่า เอาไว้ใกล้ๆกันเลย เอาไว้ใกล้ค่ายคนงาน มอบหมายหนึ่งคนเป็นคน ปลูกป่า แล้วก็ปลูก สักสองคนสามคนหาอาหาร ประมาณนี้ ลงตัดหิน โอ้โห หิน หินดันไปอยู่นี่ ไม่เป็นไร มาวางไว้นี่แหละ ให้มันเดินไปเอา เผื่อเราจะซื้อดินแดนตรงนี้ เพิ่ม สร้างบ่อน้ำให้ชาวบ้านกัน คนเบอร์รี่ออกสัก สองคน ไปตัดหิน ต้องเดินไกลขนาดนี้มาตัดหิน โอ้โห โอ้โห กว่าจะได้หิน เดินไกลขนาดนี้เลยเนี่ย ย้ายดีกว่า คนงานต้องวิ่งงานไกล มาตรงนี้ น่าจะได้ อ่ะ บ่อน้ำเสร็จแล้ว สร้างตลาด เอาไว้ตรงนี้ตลาด อ่า ตลาดเสร็จแล้ว มอบหมายงาน ตอนนี้ไม่มีคนว่างงานเลย คนตัดไม้ ออกสักหนึ่งคนนะ ไข่เบอร์รี่ อ่ะ มีชาวบ้านมาใหม่สองคน อันนี้ความเจริญรุ่งเรืองเป็นการอัพ skill เพื่อให้ได้สิ่งก่อสร้างใหม่ๆ นี่ก่อนอันนี้อะไรเนี่ย โรงเลื่อยไม้ เราอัพ คลัง ใช้ยี่สิบห้าเหรียญคลังนี้จำเป็นมาก สะพาน สะพานยังไม่จำเป็นรั้ว รั้วยังไม่จำเป็น เอาคลังก่อนดีกว่า เอาไว้เก็บของ ปลาไม่รู้ว่าปลาแถวนี้มีปลาไหม อ๋อแถวนี้มีปลาอยู่ อัพปลามาดีกว่า อ่า ต่อไปก็สร้างคลัง จะได้เอาไว้เก็บของ นี่เอาไว้ใกล้หมู่บ้านเลย แล้วก็ โกดัง โกดังก็จะเป็น ชาวบ้านมารับชาวบ้านก่อน ปั๊บ กดนี้ ลงเลื่อยไม้ มอบให้หนึ่งคน อ่ะ คลังเราเสร็จแล้ว มามอบหมายให้คนหนึ่ง คลังเราก็จะเก็บพวกเบอร์รี่ ปลา อ่ะ ให้มีคนงานมาเพิ่ม มีประชากรเพิ่ม ดีเลย รอทำโกดังเสร็จก่อน แล้วก็ รอที่ตกปลา เราก็จะมีคนตกปลา อ่า มีคนงานมาเพิ่มอีกสองคน เพิ่มคนงานก่อสร้างเข้าไปอีกดีกว่า อ่ะ อ่ะ คนตกปลา อ๋อ ได้คนเดียวเองอะ ตกปลาเสร็จก็ต้องมีร้านขาย ทำแผงไปก่อน โกดังเสร็จแล้ว มอบหมายคนสองคน แล้วก็ ไม้กระดาน เก็บไม้ เก็บหิน เก็บเครื่องมือ เราต้องปลดล็อกเส้นทางการค้าตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้เราทำได้แค่ไม้ ขายปลา คนเพิ่มสาม รั้วหมู่บ้าน อ่ะ เพิ่มความสวยงามจากรั้วเอา เอารั้วหินดีกว่า ช่วงนี้เราต้องการไม้ อ่ะ สร้างรั้วหมู่บ้าน มีคนงานมาเพิ่มอีกสาม ปลดล็อกเส้นทางการค้าได้ไหมเนี่ย ไหนเราขายอะไรได้บ้าง เราขายเนื้อ ที่เราทำไม่ได้ชีส สมุนไพรที่เราไม่มีไวน์ ไม้กระดาน นี่เราขายได้แค่ไม้กระดาน ไม้กระดานเรามี น่าจะมีเพิ่มขึ้นมาในอนาคต ตั้งขายยี่สิบ ขยายอาณาเขตเฮ้ยอันนี้มาแล้วขยายอาณาเขตได้ฟรี เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่า ก็ว่าจะล่าสัตว์ ล่าเนื้อสัตว์ขาย เดี๋ยวเราต้องปลดล็อก นี่ก่อน ล่าสัตว์และหินขัด แล้วก็อันนี้ เพราะว่าเราจะได้เปิดเส้นทางการค้าตัวต่อไป ใช้ขนมปัง ถ้าจะไม่ผิด เนี่ย แล้วเราดู ล่าสัตว์กัน สัตว์เรามี อันนี้ไม่ใช่ที่เรา ตรงนี้ล่าได้ เราจะซื้อจะซื้อฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ไกลมาก ได้แค่นี้ ซื้อฝั่งนี้ดีกว่า เพิ่มที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วย เพิ่มที่อยู่เข้าไปข้างในก็ได้ด้วย อ่ะ ก็ท่อมล่าสัตว์ ปึ๊บ ก็ระบายพื้นที่ล่าสัตว์ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ได้นิดหน่อย ที่ดินเรามีเหล็กปะ ที่ดินไม่มีเหล็กเหรอ ที่ดินไม่มีเหล็กว่ะ งั้นต้องทำนาก่อน เอาตรงนี้เป็นนา มามาขายของ เดี๋ยวก่อนนะ ไม้กระดานโอเค ตั้งขายเพิ่มขึ้นอีกนะ ห้าสิบ ซื้อเลยซื้อเลย ได้มาสี่สิบสอง เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนทุกคน เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาดูว่าเราจะสร้างอะไรกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ